โป๊ยเซียน วืดเหรียญยกน้ำหนักโลก สองพันยี่สิบสี่ สุรสวดียอดสารพยายามสู้เต็มที่แต่ไม่มีเหรียญรางวัลในการแข่งขันรุ่น ห้าสิบเก้า กิโลกรัมหญิงศึกยกน้ำหนัก สองพันยี่สิบสี่ ไอ ดับเบิลยู เอฟ World Cup รายการเก็บคะแนนโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ สนามสุดท้ายที่จังหวัดภูเก็ตด้านรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิงโป๊ยเซียนเข้าใกล้โอกาสคว้าเหรียญแต่ทำได้แค่เกือบหลังยกสนัดสถิติ แปดสิบสี่ กิโลกรัมดีสุดจบอันดับ สี่ การแข่งขันยกน้ำหนัก สองพันยี่สิบสี่ ไอ ดับเบิลยู เอฟ World Cup รอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ปารีสเกม แข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเอ็ด เมษายน หกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมขุนเลิศโภคารักษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตล่าสุดเมื่อวันที่ สาม เมษายน หกสิบเจ็ด ทีมไทยส่งสุรสวดียอดสารแข่งขันรุ่น ห้าสิบเก้า กิโลกรัมหญิงกลุ่ม บี ในท่าแสนยกทำให้สถิติดีสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลกรัมไม่ได้รับเหรียญรางวัลจากนั้นท่า clean and jerk สาวไทยเรียกเหล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมยกไม่ผ่านแม้จะพยายามออกมาแก้ตัวในครั้งที่สองก็ยังทำไม่สำเร็จทำให้ครั้งที่สามต้องกัดฟันขยับน้ำหนักเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมแต่ยกไม่ผ่านอีกครั้งทำให้ไม่มีสถิติในท่านี้และไม่มีสถิติน้ำหนักรวมด้วยด้านผลการแข่งขันเมื่อช่วงดึกวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาในรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิงไทยส่งสองโป๊ยเซียนยอดสารและปนัดดาแห่งนามโชติขึ้นเวทีปรากฏว่าท่าสแนตโป๊ยเซียนยกได้ แปดสิบสี่ กิโลกรัมพ่ายสาวแคนาดาโจซีกันแลนจากแคนาดาที่ได้เหรียญทองแดงไป หนึ่ง กิโลกรัมทำให้ได้ที่ สี่ ส่วนปนัดดายกได้ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมได้ที่ สิบ จากนั้นท่า clean and jerk ปนัดดาทำสถิติ หนึ่งร้อย กิโลกรัมได้ที่ แปด ด้านโป๊ยเซียนทำสถิติ หนึ่งร้อย กิโลกรัมได้ที่ เก้า ยกทำสถิติได้หลังปนัดดาส่วนน้ำหนักรวมโป๊ยเซียนสถิติ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัมได้ที่ เจ็ด ส่วนปนัดดาทำสถิติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมได้ที่ สิบ ขณะที่คังฮยอนกยองจากเกาหลีเหนืออเหมาคนเดียว สาม เหรียญทองจากท่าสแนตยกได้ หนึ่งร้อยสาม กิโลกรัมท่า clean and jerk ยกได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัมทำลายสถิติเดิมของตัวเองที่เคยทำไว้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมและน้ำหนักรวม สองร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัมทำลายสถิติเดิมของตัวเองที่เคยทำไว้ สองร้อยสามสิบสาม กิโลกรัมสรุปหลังทีมยกน้ำหนักไทยผ่านโปรแกรมแข่งขันวันที่ สาม เมษายน หกสิบเจ็ด ยังคว้าเท่าเดิมที่ หก เหรียญเงินกับ หนึ่ง เหรียญทองแดงด้านโปรแกรมนักกีฬาไทยในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายนนี้มีอีก สาม จอมพลังไทยขึ้นเวทีชิงชัยได้แก่อสทพธีรวัฒน์รัตเพชรและปัฐพงษ์ทองสุขแข่งขันรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมกลุ่ม เอ เวลา สิบหก นาฬิกา วีรพลวิชุมาแข่งขันรุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมชายกลุ่ม เอ เวลา สิบเก้า นาฬิกา ที sport เจ็ด และช่อง ห้า เอช ดี ถ่ายทอดสด